เศรษฐีคนหนึ่งแม้ฐานะร่ำรวย แต่กลับตระหนี่ถี่เหนียว วันหนึ่งเขาไปตัดผม ช่างตัดผมจำเศรษฐีคนนี้ได้ จึงเอ่ยถามขึ้นว่า ผมจำคุณได้ ได้ยินมาว่าคุณร่ำรวยมาก เศรษฐีพอได้ยินก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างยิ่ง แน่นอน ผมรวยพอที่จะซื้อเครื่องบินส่วนตัวได้ เศรษฐีได้ทีคุยโอ้อวดทันที ผมว่าทรัพย์สมบัติที่คุณมีก็คงจะมากกว่าผมสัก170,000เท่านั้นแหละ ช่างตัดผมเอ่ยขึ้น เศรษฐีเมื่อได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง พูดออกมาด้วยความไม่พอใจว่า นี่นายพูดอะไร เงินที่อยู่ในกระเป๋าของฉันตอนนี้ก็มากกว่าทรัพย์สมบัติของนายที่มีอยู่ในบ้านนี้ทั้งหมดเสียอีก ช่างตัดผมเมื่อได้ยินดังนั้น ก็รีบตอบกลับไปว่า คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ฟังผมอธิบายก่อน คุณรู้ไหมว่าราคาโลงจำปาที่แพงที่สุด ราคาเท่าไหร่ 200,000 เศรษฐีตอบออกไปแบบเสียไม่ได้ แล้วถูกที่สุดราคาเท่าไหร่ ช่างตัดผมถามต่อ 30,000 เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณลาลับไปจากโลกนี้ ลูกหลานของคุณก็คงซื้อโลงที่ราคาแพงที่สุดให้คุณ ส่วนผมเป็นคนจน ลูกๆก็คงจะซื้อโลงที่ถูกที่สุดให้ผม ดังนั้นทรัพย์สมบัติสุดท้ายที่คุณมีก็มากกว่าผมแค่170,000นอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรที่เป็นของคุณอีกต่อไป เมื่อเศรษฐีได้ฟังช่างตัดผมอธิบาย ก็แจ้งใจในทันที จากนั้นเป็นต้นมา เขาก็เลิกนิสัยตระหนี่ถี่เหนียว หันมาทำบุญให้ทานอยู่เสมอ สมกับคำว่า เศรษฐี ที่แปลว่า ผู้ประเสริฐ ซึ่งไม่ได้หมายถึงมีทรัพย์มากเพียงอย่างเดียว ช่างตัดผม แม้จะมีฐานะยากจน แต่เป็นผู้มีทรัพย์แห่งปัญญามาก เพราะการจุดปัญญาให้แก่ผู้อื่นมีกุศลมาก คนที่หัวใจไร้ธรรม ไร้สติปัญญาต่างหากเล่า ที่เป็นผู้ยากไร้อย่างแท้จริง บทความดีๆ จากญาติธรรมท่านหนึ่ง แชร์มาจากเฟซบุ๊ก ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี เจริญธรรม
南无汉来甘那波来耶南无阿利耶波卢揭帝，苏本来耶菩提萨埵婆耶摩诃萨埵婆耶摩诃迦卢尼迦耶安萨本来发黑苏达那丹舍南无悉揭利多伊蒙阿列婆卢揭帝斯佛来灵陀婆南无那来金智悉利摩诃本多萨美萨婆诃丹多苏本阿斯云萨婆萨多南无婆萨多南无婆揭摩发特多丹斯塔安阿婆卢西卢迦帝迦卢帝伊西利摩诃菩提萨埵萨婆萨婆摩来摩来摩西摩西利多云俱卢俱卢揭摩嘟噜嘟噜发色耶帝摩诃发色耶帝陀那陀那帝利利是佛来耶则来则来摩摩发摩来摩帝利伊西伊西舍那舍那阿来舍波来舍利发舍发生波来舍耶呼噜呼噜摩来呼噜呼噜西利萨来萨来西利西利苏噜苏噜菩提耶菩提耶菩鲁陀耶菩陀耶弥帝利耶那来金智帝利舍利那婆耶摩那萨婆诃悉多耶萨婆诃摩诃悉多耶。